สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีครับ .com นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง shortcut ไปยังแอปที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ สำหรับใน Windows 11 นะครับ เราสามารถสร้าง shortcut ไปยังแอปที่เราต้องการใช้งานบ่อยๆ ได้ ก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ง่ายๆเลยอย่างเช่น shortcut บนหน้าจอเดสก์ท็อปนี้นะครับ สิ่งที่จะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ การเอา shortcut มาวางไว้บนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ ถ้าเราจะสร้าง shortcut ไปยังแอป ใดแอปหนึ่งจำนวนไม่มากนะครับ เราก็สามารถ ทำได้ง่ายๆดังนี้นะครับสมมุติว่า ผมจะสร้าง shortcut ไปที่ แอป Line นะครับแอป Line อันนี้ติดตั้งไว้แล้ว วิธีทำก็ง่ายๆเลยก็คือ คลิก ที่แอปนะครับแล้วก็ลากออกมาเลยนะครับ ลากออกมาเลย เบื้องต้นก็คลิกปุ่ม Start นะครับ คลิกปุ่ม Start แล้วก็คลิกที่ All App เลือกแอปที่เราต้องการนะครับ เลื่อนหาแอปที่เราต้องการ แล้วก็คลิกที่ตัวแอป แล้วก็ลากออกมาวางบนหน้าจอได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะจะมีสัญลักษณ์ลิงก์อยู่ก็คือเป็นการสร้าง shortcut นั่นเอง เรามาปล่อยบนหน้าจอปุ๊บนะครับ เราก็ จะได้ shortcut บนหน้าจอ เสร็จแล้วบนหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถคลิกลากวางได้ตามต้องการนะครับ ว่า จะให้แอปไหนอยู่ที่ ตำแหน่งไหนบนหน้าจอนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำทีละหลายๆแอปนะครับ อย่างเช่น แอปที่มันเป็นกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ Word Excel PowerPoint Access เนี่ย เรา ไม่ต้องการลากทีละตัว เราก็ทำได้โดยวิธีการดังนี้นะครับ ก็ อันดับแรกก็หาแอปนั้นๆให้เจอก่อนนะครับ อย่างเช่น ผมจะเอาแอปในกลุ่ม Microsoft นะครับ ในกลุ่ม Microsoft Office นะครับ ผมก็คลิกที่ปุ่ม Start ตรงนี้ผมสร้างกลุ่มไว้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องสร้างกลุ่มไว้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ผมสร้างกลุ่มไว้ ผมก็เปิดเข้ามาในกลุ่มของแอปนะครับ ผมก็คลิกที่แอปใดแอปหนึ่งก็ได้ อันนี้ผมจะแสดงวิธี นำไอคอน 1 2 3 8 ตัวเนี่ยนะครับ ไอคอนของแอปทั้ง 8 อันเนี่ยเอามาไว้ที่หน้าจอเป็น shortcut ที่หน้าจอพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าผมลากไปวางเนี่ย ผมก็จะทำได้แค่ ทีละแอปนะครับ แต่ถ้าผมต้องการเอาไปทั้งหมดเลยทำยังไงนะครับ ก็คลิกขวานะครับที่แอปใดแอปหนึ่งเสร็จแล้วให้เลือกคำสั่ง Open File Location นะครับ คลิก Open File Location ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเปิดหน้าจอโปรแกรมนะครับ ไม่ใช่หน้าจอโปรแกรม เปิดเข้าไปสู่โฟลเดอร์โปรแกรมใน Start Menu นะครับ ทีนี้เราจะเอาคลิปแอปไหนบ้างเราก็เลือกนะครับ คลิก แล้วก็กดปุ่ม Control บนคีย์บอร์ดแช่ไว้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกแอปที่เราต้องการนะครับนี่ มี Word Visio Publisher Project PowerPoint Outlook นะครับ Excel มีอะไรอีกไหม แล้วก็ Access นะครับ 8 ตัว เมื่อคลิกเลือกครบแล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาเสร็จแล้วก็จะมีคำสั่งเพิ่มเติมออกมาให้คลิกที่ Show More Option คลิก Show More Option ก็จะมี เมนูคำสั่งที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็จะมี Send to นะครับ ให้เอาเมาส์มาชี้ที่ Send to แล้วก็ มาคลิกที่คำสั่ง Desktop วงเล็บ Create Shortcut นะครับ คลิกปุ๊บ เห็นไหมฮะ มาแล้ว Shortcut ของแอป 8 ตัวนะครับ มาอยู่บนหน้าจอ Desktop แล้วเราก็สามารถเข้าใช้แอปนั้นๆได้ตามสะดวกแล้วนะครับวันนี้เราก็สามารถ คลิกลากวางได้นะครับลากวางได้ตามสะดวกผมจะเอา Word มาวาง Word Excel PowerPoint Access Project Publisher อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Visio คลิกลากแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการจัดเรียงนะครับ วิธีการจัดเรียง แอปบนหน้าจอนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ วิธีการสร้าง shortcut ไปยังแอปที่เราใช้งานบ่อยๆ โดยเอา shortcut มาวางไว้บนหน้าจอเดสก์ท็อปเพื่อให้เข้าถึงง่ายมากขึ้นนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ